ตกลงว่าเธอนั้นรักฉัน หรือมันแค่คำคำให้เป็นคนรักหรือเป็นแค่เพื่อนเธอ มาดูกันนะคะว่าเขารักคุณจริงๆ หรือว่าการที่พูดคุยกับคุณนี้มันเป็นแค่ขำๆนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโรด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้และพลังงานความรักเป็นเหมือนกันนะอยากรู้ว่าเขานะมองคุณเป็นคนรักหรือว่ามองกันแค่คุยกันแบบขำๆเล่นๆสับสดๆไปด้วยกันเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยขอดูพลังงานความรักของคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางไหนเขาจริงใจจริงจังหรือเปล่าหรือว่าแค่เล่นๆขำๆขอดูพลังงานหน่อยนะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่าเขากับคุณนะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเออมีคือต้องบอกว่า character ของเขานะหรือว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันอาจจะดูทีเล่นทีจริงทำให้คุณสับสนเนาะนะคะว่าเขามาจริงจังจริงใจหรือว่าจะมาแค่เล่นๆขำๆกันนะแต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีความจริงใจอยู่ในนี้นะคะเออนะมีความจริงใจอยู่ในนี้มีความจริงจังอยู่ในนี้อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นยังไงจริงจังจริงใจหรือว่าขำๆกันแน่อ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานนะถามว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่าดูเหมือนกับว่าเขา เอ้ยดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะเออนะเขาน่าจะไม่ได้แบบว่ามาเล่นๆหรอกนะคือต้องบอกว่าในการพูดคุยกับคุณเนี่ยมันมีความจริงจังมีความจริงใจอยู่ในนี้มันมีความคาดหวังนะมันมีความคาดหวังหรือว่ามีความตั้งใจที่จะประคับประคองหรือรักษาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เติบโตคือต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเนาะเวลาเขาเห็นคู่ใครนะหรือว่าเห็นความรักของใครเบ่งบานงดงามหรือว่าไปกันได้ยาวๆอ่ะเขาก็อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นยังไงขอดูพลังงานหน่อยค่ะอือหือ ต้องบอกเลยว่าเขาจริงจังค่ะนะนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าเขาจริงจังนะไม่ได้แค่ขำๆหรอกเขาจริงจังแต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะหรือว่ามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักหรือเขาอาจจะยังรู้สึกว่ายังรู้จักคุณไม่ดีพอนะถามว่าจริงจังจริงใจไหมจริงจังและจริงใจแต่แค่ยังไม่มั่นใจอยากมั่นใจมากกว่านี้ก็เลยอยากจะรู้จักคุณให้มากกว่านี้เท่านั้นเองค่ะ